สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ROM TTN วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ หก อันดับ คลิปถ่ายติดผีตอนที่ สี่ อันดับที่ หก วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดโมงสิบแปด นาที กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพของชายคนหนึ่ง ที่มาทำความสะอาดบนดาดฟ้าของตึก ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังทำความสะอาดอยู่นั้น มันก็ได้มีอะไรบางอย่างมาผลักเขา จนเขาเกือบล้ม แล้วเขาก็วิ่งหนีไป แล้วเหตุการณ์ก็จบลงเท่านี้ ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่ามันคืออะไรอันดับที่ ห้า วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สองทุ่มยี่สิบหก นาที กล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่ง เผยให้เห็นว่า มีชายคนหนึ่ง ได้เดินในท่าทางที่ดูเหมือนจะแอบส่อง หรือหนีอะไรสักอย่าง และเขาก็ได้เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เขาก็ถูกอะไรบางอย่างโยนเขาออกมาจากห้องห้องนั้น จนเขาต้องวิ่งหนีไป อันดับที่สี่ วันที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาที กล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ได้บันทึกภาพของอะไรบางอย่าง มันมีรูปร่างเหมือนเด็กผู้ชาย ที่มีสีตัวเป็นสีขาว แล้วมันก็ได้เดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็ออกจากกล้องไปในที่สุด อันดับที่สาม วันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกโมงสี่สิบสาม นาที กล้องวงจรปิดในห้องครัว ได้บันทึกเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดได้ นั่นก็คือ เก้าอี้ขยับเอง สิ่งของในห้องครัวก็ลอยขึ้นเอง แล้วกล้องก็ได้เผยให้เห็นถึง เงาสีดำปริศนา ที่เคลื่อนที่มาใกล้กับเก้าอี้ จึงทำให้เก้าอี้ขยับเองตอนแรก มันขยับออกมาไกลจากโต๊ะมากกว่าเดิม ก่อนที่เงาปริศนานั้น จะเดินออกไปจากกล้อง แล้วเก้าอี้ก็กลับมาอยู่ที่เดิม อันดับที่สอง กล้องโทรศัพท์ของชายคนหนึ่ง ได้บันทึกวิดีโอที่ถูกถ่ายในสถานที่ที่มีแม่น้ำและป่า ซึ่งเขาก็เดินถ่ายวิวไปเรื่อยๆ จนเขาได้หันกล้องไปทางบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง เขาได้เห็นผู้หญิงผมยาว ในชุดสีขาว กำลังมองเขาอยู่ แต่เมื่อผู้หญิงคนนั้นรู้ตัวว่าเขาเห็นเธอแล้ว เขาเลยเดินหนีไป ซึ่งในคลิป เราจะไม่เห็นแขนและขาของเธอเลย เห็นแต่เพียงผมและเสื้อของเธอเท่านั้น อันดับที่หนึ่ง วันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดโมงสามสิบสามนาที กล้องวงจรปิดในลานจอดรถแห่งหนึ่ง ได้บันทึกสิ่งผิดปกติไว้ได้ ซึ่งกล้องมันเผยให้เห็นถึงควันจางปริศนา ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ กำลังเดินอยู่ในลานจอดรถ ก่อนที่มันจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แล้วก็หายไปในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับ หลอนคลิปไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ผมขออภัย และอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ